พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์กรรมการบริหารพรรครวมพลังประชาชาติไทย โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ประเด็นคำถามเรื่องคุณแตงโมตกน้ำเพราะอะไรผมโดนถามทุกวันวันละหลายครั้งจึงขอนำมาตอบรวมๆกันเลยนะครับสรุปตามคำถามส่วนใหญ่ว่า หนึ่ง คนบนเรือห้าคนบอกคุณแตงโมตกน้ำขณะไปปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ ทุกคนบนเรือยืนยันแบบนั้นก็ต้องเชื่อไว้ก่อนครับ แต่ก็มีข้อสงสัยเมื่อทุกคนให้ไปถามแซนเพียงคนเดียวดังนั้นคนเห็นคุณแตงโมตกเรือจึงมีแค่แซนเพียงคนเดียวส่วนคนอื่นพูดตามแซนในขณะที่แซนเองก็ให้การสับสนแต่ละวันไม่สอดคล้องกัน สอง จากกรณีนี้แซนจึงเป็นพยานปากเอกก็ต้องมาดูต่อไป ว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือนั้นสมเหตุสมผลจริงตามคำพูดของแซนหรือไม่ หนึ่ง คุณแตงโมเป็นดาราไทยเมื่อดูภาพในคลิปสุดท้ายที่ร้องเพลงในเรือนั้นดูดีมากๆย่อมไม่น่าจะไปนั่งยองๆฉี่ในที่โล่งซึ่งบนเรือมีผู้ชายถึงสามคนอยู่ห่างกันมากที่สุดก็ไม่น่าจะเกินสี่เมตร ในช่วงมีการชุมนุมกปปส.ผู้หญิงแถวหน้าในที่ชุมนุมส่วนใหญ่จะทราบดีว่าคุณแตงโมจะไม่เข้าห้องน้ำในรถบริการของกทม.แต่จะข้ามถนนไปตามห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรมที่ใกล้เคียงแทน สอง แม้อ้างว่าห้องน้ำบนเรือเสียแต่ไม่ได้อยู่ไกลจากท่าเรือที่จะขอไปเทียบเข้าไปทำธุระมากมายนักและด้วยประเภทของเรือน่าจะใช้เวลาไม่เกินห้านาทีจากจุดที่เรืออยู่มีท่าเรือถึงสามท่าติดต่อกันไปนอกจากนั้นห้องน้ำบนเรือถึงจะชำรุดจากอะไรก็ตามแต่แค่ฉี่เท่านั้นสามารถทำได้สบายๆ สาม ถ้านั่งฉี่ท้ายเรือแบบจำลองนั้นก็ยิ่งเป็นไปแทบไม่ได้ในขณะที่เรือกำลังแล่นด้วยความเร็วขนาดนั้นจะนั่งไปเกาะไปหรือทรงตัวเพื่อปรับชุดที่ใส่อยู่เพื่อทำธุระส่วนตัวเช่นการรวบกระโปรงยาวขึ้นหรือแหวกชุดเพื่อให้ทำธุระส่วนตัวได้ซึ่งการเป็นชุดบอดี้สูทจะทำแบบนั้นได้ยากกว่าปกติมาก โดยเฉพาะขณะที่เรือกำลังวิ่งอยู่ลมและน้ำตีขึ้นมาแบบนั้น ด้วยเหตุนี้ข้อสงสัยจากสังคมจึงเกิดขึ้นว่า หนึ่ง ตั้งแต่เกิดเรื่องทำไมเพื่อนๆของคุณแตงโมบนเรือทั้งอีกห้าคนหายไปขณะที่ทุกฝ่ายกำลังค้นหาในคืนนั้นเมื่อตำรวจเจอเพื่อนก็เขียนแค่ชื่อผู้ตกน้ำยื่นให้แล้วไม่ให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมซึ่งดูผิดปกติมาก สอง ประมาณ สามนาฬิกาสามสิบนาที คุณแม่และพี่ชายของคุณแตงโมเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุติดต่อใครก็ไม่มีใครรับสายโดยเฉพาะกระติกผู้จัดการส่วนตัวแต่แอนนาทีวีพูบอกว่ากระติกพูดด้วยน้ำเสียงปกติเรื่องข่าวคุณแตงโม ตกน้ำว่าตกจริงพร้อมห้ามว่าไม่ต้องมาและอย่าให้นักข่าวรู้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สาม นอกจากนั้นทีมกู้ภัยซึ่งไปถึงที่เกิดเหตุ หลังจากได้รับโทรแจ้งเหตุเพียงห้านาทียังระบุว่า ผมถามว่าแตงโมตกน้ำลงไปตรงไหนแถวไหนผมต้องรู้พิกัดชัดๆเขาก็ไม่บอกเอาแต่โวยวายเหมือนคนเมาด่าเราว่ามัวแต่ถามทำไมไม่ช่วยหา ผมก็ย้ำว่าผมต้องรู้จุดชี้จุดให้ผมได้ไหมก็ด่าอีก แล้วก็ขับเรือออกวนไปไม่บอกข้อมูลเราพอกลับมามีพี่ตำรวจเขามาถามข้อมูลก็ด่าตำรวจอีกว่าตำรวจมัวแต่ถามไม่มาช่วยแต่ระหว่างนั้นก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรกับทั้งเราทั้งตำรวจเลย ผมกับทีมก็เลยต้องลงไปดำน้ำตามจุดที่เขาวนเรือโดยไม่มีคนชี้จุดทั้งที่แม่น้ำมันกว้างมากน้ำตรงนั้นลึกประมาณสิบแปดเมตร พอลงดำไปถึง ไดรฟ์ สาม พวกผมขึ้นมาเรือลำนั้นหายไปแล้วไม่เหลือใครเลยพวกเรากู้ภัยก็ไม่มีคนชี้พิกัดให้เลยตั้งแต่นั้น สี่ ทำไมกระติกไม่โทรบอกคุณแม่แตงโมทันทีที่เกิดเหตุ แต่โทรไปหาคนอื่นๆได้กรณีนี้กระติกแก้ตัวว่าไม่สนิทกับคุณแม่แต่คุณแม่บอกว่าสนิทเพราะบางทีแม่ก็ออกไปทำงานด้วยและยังแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กระติกด้วย นอกจากนั้นแตงโมยังดูแลส่งเสียลูกกระติกอีกด้วย ตรงจุดนี้สังคมสงสัยมาก โดยเฉพาะในประเด็นวันที่กระติก ซึ่งนอกจากไม่ใส่เสื้อไว้ทุกข์ให้เพื่อนแล้วยังใส่เสื้อลายดอกที่เหมือนกับเสื้อที่ทางห้องเสื้อมอบให้คุณแตงโม แต่กระติกนำไปใส่โชว์ตอนไปให้การที่โรงพักอีก ห้า คนเกือบค่อนประเทศรอเวลาที่ตำรวจให้ข่าวว่าผู้ที่อยู่บนเรือจะมาให้ปากคำตอนบ่ายสามของวันรุ่งขึ้น แต่พอถึงเวลากลับไม่มีใครมาพบตำรวจเลยสักคนหายไปไหน มีข่าวว่าไปขอปรึกษาทนายก่อนข้อสงสัยจึงเกิดต่อไปว่าจะไปปรึกษาทนายทำไมถ้าเป็นอุบัติเหตุจริง ก็แค่ทุกคนต่างพูดความจริงก็จบแล้วเหตุใดจึงต้องประวิงเวลาไว้ อีกทั้งหลักฐานภาพถ่ายทางไลน์ที่เพิ่งจะนำมาแสดงซึ่งทำให้เห็นว่าบรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความสนุกสนานไม่มีการขัดแย้งกัน หลังจากนั้นอีกประมาณสิบห้านาทีก็เกิดเหตุแตงโมไปฉี่ตกน้ำก็ทำให้คนสงสัยอีกว่าเป็นหลักฐานจริงหรือเปล่าเพราะข้อมูลในโทรศัพท์มือถือสามารถแก้ไขวันเวลาได้ตามที่เจ้าของต้องการ